สวัสดีชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยว่าทีมเดธคืออะไรนะครับเรามาดูก่อน Death เนี่ยคือสถานะหนึ่งถ้าเกิดว่าติดแล้วเนี่ยทุกๆ turn ที่ติด Death เนี่ยนะครับจะเสียเลือดไป 20%ซึ่ง Death เนี่ยเมื่ออยู่จนครบ3 turn มันจะบังคับตายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคนที่โดน Death โดน Death ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะตายเลยทันทีเหมือนกันนี่ก็คือความสามารถของ Death นะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมเดธเนี่ยณ patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่ว่าทีมเดธเนี่ยจะเป็นทีมที่เอาไว้ใช้ผ่าน content ยากๆต่างๆอย่างเช่นด่านฝันร้ายที่กัน damage แบบกันเลยทุกคนแบบตีไม่เข้าเลยจะเป็นจะต้องใช้ damage ทะลุเกราะเท่านั้นซึ่งทีมเดธสามารถใส่เข้าไปแล้วสามารถฆ่าได้เลย นะครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่เดธเนี่ยมันเป็น skill บังคับตายโอกาสติดเดธเลยค่อนข้างที่จะต่ำถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเติมเกมยากเติมเกมแพงอยู่แล้วก็นี่เลย Pay2Win TOPUP บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว 24 ชั่วโมงปลอดภัย 100% เติมเกม Seven Knights Rebirth หรือเกมต่างๆได้ทันทีที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ อากิล่าเนี่ย skill ม่านอันดำมืดเนี่ยนะครับมีโอกาสติด Death อยู่แค่ 35% ทีนี้ก็อาจจะมีคนถามว่าพี่ก็ใส่ตัวของผลเข้าเป้าเยอะๆมันก็น่าจะช่วยให้มันติดง่ายขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าผลเข้าเป้าเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนกลัวคนเข้าใจผิดนะครับผลเข้าเป้าเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตัวของเดธมันติดง่ายขึ้นต้องบอกว่าผลเข้าเป้าเนี่ยมันจะไปหักล้างกับต้านทานผลถ้าเกิดว่าศัตรูมีต้านทานผลผลเข้าเป้ามันจะทำงานเนาะแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ได้มีต้านทานผลตั้งแต่แรกผลเข้าเป้าจะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีผลเข้าเป้าติดไว้นิดหน่อยนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับการสู้ PVE หรือ monster ทั่วไปเนี่ยนะครับประมาณ 70% ก็พอแล้วนะครับแต่ว่าตัวของอากิล่าเนี่ยนะครับมันจะมีลดต้านทาน 28% เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของทีมเดธนะครับค่อนข้างที่จะมี skill พวกเนี้ยลดต้านทานเพิ่มผลเข้าเป้าอะไรพวกเนี้ยเยอะมากการทำผลเข้าเป้าเนี่ยทำไว้สักนิดนึงก็พอแล้วอาจจะทำอาวุธสักอันนึงที่เป็นผลเข้าเป้าพอแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปหาเซตผลเข้าเป้ามานะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูตัวละครกันเนี่ยผมอธิบายเรื่องเซตผลเข้าเป้าก่อนนะครับ เซตผลเข้าเป้าหรือว่าหมอผีเนี่ยความสามารถเนี่ยมันบอกว่าผลเข้าเป้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 35% ในกรณีที่คุณใส่เซต4นะครับแล้วก็อัตราการปรับใช้ผล 10% เนี่ยมันจะมาบวกตรงนี้ นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีโอกาสสำเร็จ100แล้วกันนะครับมันก็จะเพิ่มไปเป็น 110% อะไรประมาณนั้นซึ่งเซตหมอผีมันจะช่วยให้โอกาสติดมันเพิ่มขึ้นได้แต่ว่าด้วยความที่เดทอ่ะมันโอกาสติดมันต่ำมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่เซตหมอผีไปมันไม่คุ้มในหลายๆกรณีเนาะเพราะว่ามันเพิ่มมาแค่ 1-2% อย่างเงี้ยมันวัดผลไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยทีมเดทอ่ะหลักๆเลยเราจะทำให้มันถึกเขาว่านะครับตัวของอากิล่าเนี่ยนะครับมันจะมีความสามารถในการลดต้านทานผล นะครับแล้วก็หากเลือดตัวเองต่ำกว่า 50 เนี่ยมันจะฟื้นฟูเท่ากับ 34% ของเลือดสูงสุดผู้ไล่1ครั้งนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำเลือดเป็นหลักทีนี้เนี่ย skill ของอากิล่าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยทีมเดธเนี่ยจะใส่ลูดี้เข้ามาด้วยเพราะว่าลูดี้เนี่ยมันสามารถทำลิงก์ได้นะครับตัวละครถึกๆทั้งหลายถ้าเกิดว่ามีลิงก์เนี่ยผมบอกเลยจะฆ่ายากมากซึ่งอากิล่าเนี่ยจะมาแทนตำแหน่งของลูดี้เลยเพราะว่าอากิล่าเนี่ยออก skill ม่านอันดำมืดทำลิงก์ได้2 turn เหมือนกันนะครับแล้วข้อดีก็คือมันจะทำให้ศัตรู3คนเนี่ยมีโอกาสติด Daze ถึง 35% ด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะส่วนไอ้ damage เนี่ยไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่ามันไม่ได้แรงหรอกสิ่งที่เราจะต้องการติดจริงๆคือตัวของ Daze นะครับส่วนตัวของ skill อันแรกนะผมหรือก็คือมรสุมอำมหิตเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยข้อดีก็คือการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะลด turn Daze นะครับของเป้าหมายลง1 turn โอกาสติดอยู่ที่ 60% นะครับซึ่ง Daze เนี่ยปกติแล้วพอมันติดมันจะต้องติดอยู่3 turn Daze มันถึงจะทำงานแล้วบังคับตายไปเลยเพราะนั้น skill มรสุมอำมหิตเนี่ยนะครับสามารถลด turn ตรงนั้นได้นะครับแต่โอกาสติดคือ60นะมันไม่ได้ติด 100% แล้วก็ใครที่คิดว่า skill เนี้ยมันติด Daze ด้วยเนี่ยมันไม่ได้ติด Daze นะครับทุกคนเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะออก skill นี้ถ้าเกิดว่าศัตรูมันไม่ได้ติด Daze อ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะนอกจากลดอัตราโจมตีจุดอ่อนกับไอ้ damage นิดๆหน่อยๆที่หวังผลไม่ได้นะครับส่วนตัวของโจมตีปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรด skill มันจะทำให้ตัวละครที่มี HP ต่ำสุดไม่รวมตัวเองได้รับโล่ป้องกัน 8% ของ HP สูงสุดนะครับของตัวเองนะประมาณนี้ก็คือเป็นตัวละคร tank sup ทีมเลยนะครับนี่คือตัวของอากิล่าทีนี้เนี่ยตัวทีมเดธอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่าต้องมีนั่นคือน็อกข้อดีเลยนะครับแค่คุณใส่เข้าไปเพิ่มอัตราปรับใช้ผลทันที 25% ทำให้โอกาสติด Daze มันเพิ่มขึ้นเพราะนั้นน็อกกับอากิล่าเนี่ยคือ key หลักในการเล่นทีมเดธขอแค่คุณมี2ตัวนี้มันเล่นได้เลยความสามารถของ skill ที่1ครับโล่นรกไอ้โล่นรกเนี่ยมันจะคุ้มกันความเสียหายทั้งหมด2 turn นะครับซึ่งลิงก์เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเวลาที่อากิล่าลิงก์เนี่ยมันจะกระจาย damage ลงทุกตัวถูกไหมถ้าเกิดว่าน็อกอ่ะเปิดโล่นรกอยู่น็อกอ่ะมันจะไม่รับ damage เพราะนั้นเนี่ย damage ที่น็อกรับอ่ะมันจะหายไปแสดงว่าโดยรวมแล้ว damage ของทีมจะลดลงเช่นกัน นะครับเพราะนั้นโล่นรกเนี่ยสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือลดต้านทานผลได้ 30% นี่ขนาดยังไม่อัพ skill นะ 30% ถ้าเกิดว่าคุณอัพ skill เนี่ยจะเป็น 40 เปอร์ถ้าเกิดว่าคุณมี C2 ด้วยจะยั่วยุได้ด้วย2 turn นะครับน็อกเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตึงมากนะ เพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมีนะสำหรับคนที่จะเล่นทีมเดธและทีมเดธเนี่ยควรจะทำหลังจากที่คุณทำทีมกายภาพและทีม DoT เสร็จแล้วนะผมก็ค่อยมาทำทีมเดธเนาะส่วนอีกอันหนึ่งคือการจู่โจมจากนรกมันจะโจมตีศัตรู3คนนะครับโอกาสติด Daze คือ 35% แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณอัพ skill เนี่ยจะเป็น 40% ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะเล่นในทีมเดธและขาดไม่ได้เลยนั่นคือตัวของอลิส passive เนี่ยนะครับยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ สิ่งที่ตึงจริงๆ คือ skill นี้ประตูลับนะครับประตูลับเนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันต่อเนื่อง3 turn ซึ่งจะเพิ่ม 30% นะครับและฮิวเลือดต่อเนื่อง2 turn จะฟื้นฟูเท่ากับ 15% ของเลือดสูงสุดตัวเอง นะครับฮิวเลือดทั้งทีมนะ แล้วมันจะฮิวเรื่อยๆฮิวเรื่อยๆเหมือนกับ skill heal ของลีน่านั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรด skill นะครับตัวของพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นเป็น39เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมี C6 เนี่ยปริมาณการฟื้นฟูจะเป็น 36% ต่อเนื่อง3 turn แทนนะครับซึ่งอลิสเนี่ยจะเป็น key หลักในการเล่นทีมถึกอยู่แล้ว ตัวของทีมเดสเนี่ยจะต้องเล่นเป็นทีมถึกนะครับเพราะฉะนั้นอลิสเลยขาดไม่ได้เนาะอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือตัวของไพ่ตายของฉัน อันนี้จะเป็นการฮิวโป้งขึ้นมาทีเดียวเลยคิดเป็น 29% ของ HP สูงสุดผู้ไล่นะครับถ้าเกิดว่าคุณอัพ skill นะครับตรงนี้จะเป็น 33% ของ HP สูงสุดผู้ไล่นี่เรามาดูบิวกันก่อนนะครับอากิล่าเนี่ยนะครับผมเนี่ยบิวมาเป็นเลือด นะครับผมบิวมาเป็นเซตเลือดเลยนะครับแล้วก็มีปริมาณฟื้นฟูได้รับ 20% ลองใช้ดูแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะทำอากิล่าจริงๆผมเชื่อว่าไปใส่เซตบล็อกครับเซตในประตูเนี่ยนะครับมันจะทำให้อากิล่าเนี่ยมีอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น ซึ่งจะทำให้อากิล่าเนี่ยยืนถึกกว่าเดิม อาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าผลเข้าเป้าสักอันนึงเผื่อว่าแบบ sub stat มันออกไม่ค่อยดีก็ใส่เป็นผลเข้าเป้าหนึ่งอันเนาะส่วนอีกอันนึงเนี่ยใส่เป็นเลือดนะครับ ชุดเนี่ยนะครับใส่เป็น 2 เลือดก็ได้ หรือจะใส่เป็น 2 บล็อกก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นเซตในประตูแนะนำ2บล็อก ส่วนตัวของน็อกนะครับผมแนะนำเซตเดียวคือเซตในประตูนะครับเซตบล็อกนั่นแหละทุกคน ซึ่งน็อกเนี่ยนะครับเราจะทำเป็น HP นะครับผมหมดเลย อย่าลืมว่าอากิล่าเนี่ยมันมีการลดต้านทานผลอยู่แล้วนะเพราะนั้นเนี่ยน็อกของผมเนี่ยเลยใส่เป็นให้อึดไปก่อน นะเพราะว่าน็อกเนี่ยมันเป็นตัวแท้งที่ยืนนานมากๆนะเพราะนั้นผมเลยใส่เลือดไป2นะครับและใส่บล็อกไป2เนาะทำเหมือนตัว support ทั่วไปนะครับสิ่งที่เราจะเน้นก็คืออัตราบล็อกครับขอ 100%นะครับหรือว่าใกล้เคียงนะครับแหวนที่แนะนำคือแหวนเดทเท่านั้นอันนี้ครับเป็นตัว support นะครับแน่นอนครับเราใส่เป็นชุดบล็อกอยู่แล้วนะครับทุกคนเราใส่เป็นอัตราบล็อก2นะครับอาริคิวเลยจากเลือดตัวเองใส่เป็นเลือด2นะครับประมาณนี้ส่วนแหวนเนี่ยนะครับถ้าบล็อกยังไม่พอใส่บล็อกก่อนบล็อกถึง100แล้วต่อให้ไม่ต้องใส่แหวนก็ถึง100แล้วนะครับใส่เป็นเดทครับเพราะว่าเรามาเล่นทีมเดทใช่ไหมก็ใส่เป็นเดทหรือว่าจะใส่เป็นแหวนเลือดก็ได้ ประมาณนี้ นี่ก็คือตัวของห้อง 189 นะครับหอคอยไม่สิ้นสุดเนาะ ซึ่งห้อง 189 เนี่ยคุณจะสังเกตว่าเราจะเจอเดทกันเองอะนะครับมันจะมีน็อกมันจะมีคิดเนาะแล้วก็มีตัวของไอรีนนะครับที่ช็อตทีชิบหายเลยนะครับแล้วก็มีตัวของอาริสด้วยนะเป็นทีมเดทถึกที่ใส่ซีซีอ่ะทุกคนอย่างนี้ก็เล่นได้นะคุณสามารถกบทีมอนไปเล่นได้เหมือนกันนะครับส่วนในตำแหน่งตัวของบาเลสต้าเนี่ยนะครับอาจจะใส่เป็นตัวอื่นที่เอาไปกันซีซีฝั่งเราแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่แบบสมมุติว่าอีกฝั่งมันไม่มีซีซีเลยพี่ใส่อีวานครับจะได้หนากว่าเดิม หรือไม่ก็ใส่ฮิวเพิ่มอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับไปอันนี้มันเป็นหลังจากที่ผมมาเปิด skill น็อกและแม่งติดดี นะครับติดเดส3ตัวเนาะผมก็ให้ลีโอเนี่ยที่เป็นตัวกันเดสนะออก skill ลด damage ก่อนนะเพราะว่าฝั่งอีกฝั่งค่อนข้างแรง นะครับคลิปออก skill มาไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลยเพราะเรามีการ death นะครับอากิล่าลด turn death ไปนะครับติด โคตรโหด ผมบอกเลยติดโคตรดีนะครับแบบหลับกันไปเลย3ตัวนะครับคริสก็ตายเกิดขึ้นมาใหม่เนาะตรงนี้นะครับลิงก์หมดใช่ไหมคุณกลางลิงก์ก่อน นะครับหลักๆก็คืออย่าให้ลิงก์หลุดถ้าลิงก์หลุดตายได้เลยนะทุกคนเพราะว่าหลายๆตัวมันไม่อึด นะครับทีนี้อ่ะเราแบบเลือดลงไปเยอะแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดที่ skill ของอลิสก่อน นะครับ เราจะ run ให้ทีมอยู่ก่อนเสมอ นะครับลิงก์เสร็จก็มา heal เสร็จก็มาเปิดโล่น็อกอะไรอย่างเงี้ย skill นี้นะครับที่อลิสออกเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะถ้าเกิดว่ามัน cooldown กลับมาให้ skill เอาไว้เรื่อยๆนะเพราะว่า skill นี้มันเพิ่มพลังป้องกันได้ นะครับทีนี้มอนมันเหลือ3ตัวใช่ไหมผมอยากจะลด damage มอนนะครับผมก็ให้ลีโอเปิด นะครับปึ้งลด damage มอนทั้งหมด3ตัว นะครับทีนี้ผมจะมาเปิด skill โล่น็อกต่อเพื่อให้น็อกเป็นอมตะนะครับ นี่คือชั้น189นะที่แบบค่อนข้างเดือดเลยนะครับชั้นนี้ เปิดเป็นอมตะไปนะครับทีนี้เราก็ skill death ได้ครับคือเราไม่จำเป็นต้องรีบ death ขนาดนั้นทุกคน เราไม่จำเป็นต้องรีบ death แบบว่าไอ้ skill กลับมา death เลยไหมก็ไม่ต้องขนาดนั้นเอาทีมให้อยู่ก่อน นะครับอันนี้คือคิดล้มไปแล้วเนาะอันนี้คือถือว่าโชคดีมากนะครับเนี่ยสับเข้าไปครับไอรีนเนี่ยติดไปแล้วนะครับ1ทีลิงก์หมดครับเราก็จะต้องเปิดก่อน นะครับเปิดก่อนบาเลต้าเนี่ยเป็นปัญหาของเราเหมือนกันนะเพราะว่ามันตีครบ4ทีแล้วมันแบบมี damage พิเศษขึ้นนะครับ นี่คือเราเหลือแค่น็อกกับอลิสแล้ว นะครับก็ค่อนข้างจะแบบเหนื่อยพอสมควรแต่ทีมเราอึด นะครับทุกคนเราต้องแบบวัดกับความอึดไปอีกฝั่งมันมีบาเลต้าด้วยนะครับ โอเคไอรีนล่วงไปแล้วนะครับติดเดทตายไปเนาะ ได้ฮิวก่อน1ทีนะครับถือว่าข้อดีมากๆอันเนี้ยผมวัดดวงเลยว่าผมจะได้ฮิวหรือเปล่าหรือว่าตัวของอลิสจะตายก่อน โอ้โหแล้วมันยิงอลิสติดคีนะครับนั่นแหละปัญหาเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย skill ของน็อกอ่ะถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดูมันจะวนกลับมาเลยทั้ง2 skill นะครับผมเลือกที่จะเปิดโล่ก่อน เพราะว่า death อ่ะมันไม่ชัวร์ว่ามันจะติด ผมเลยเลือกที่จะยื้อก่อน นะครับแล้วผมก็ death ใส่ ผม death ใส่ ปื๊บติด death พอดีอันนี้เนี่ยอุ่นใจแล้วนะครับ อุ่นใจแล้วแต่คิดว่าจะชิบหายหรือเปล่าพอเดินว่าน็อกแม่งตีติด death นะครับทุกคนผ่าน ก็ต้องบอกว่าทีมเดทอะนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นในตำแหน่งที่เราใส่ตัวฮิวได้น้อยนะครับมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะไหนที่แบบว่าอ่ะเราแบบว่าเราใส่แค่ตัวการช็อต1ตัวนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเราใส่เป็นตัวฮิวเพิ่มได้เลยอย่างเช่นเราใส่ลีน่าไปเนี่ยสบายสบายเลยถ้าเกิดว่าคุณมีตัวฮิวมาช่วยฮิวอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ก็คือตัวของทีมเดธนะครับผมแนะนำให้ปั้นเป็นทีมที่ 3สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่มีนะเพราะว่ามันเอาไว้ผ่านคอนเทนต์หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นแบบโอ้ยลงหอไม่ผ่านสักทีเว้ยอะไรเอาทีมเดธไปยืนมึนๆสู้กับมันได้นะครับเพราะว่ามันถึกพอนะผมโอเคครับก็วันนี้นะครับมีเท่านี้เลยนะครับใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับทีมเดธสามารถคอมเมนต์ลงมาถามได้หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Seven Knights Rebirth ก็บอกกันได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝาก Pay to Win TOPUP ของเราไปด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละบ๊ายบายครับผม